โอ้โห โอ้โห Nurse ด้วย อ๋อคือโอ้โห คืออ๋อผม bug เหรอไม่ผมไม่ได้ bug มี sur คนหนึ่งไม่ใส่ perk ครับ ไม่รีนะเนี่ยโอ้ยเกมตึงๆอย่างนี้ โอ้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 เจอครับเจอครับแย่แล้วครับโดน blink ดักเรียบร้อยครับผมพยายามจะหลบหลังต้นไม้ครับโอ้โหเกมตึงแบบนี้แล้วพลาดซะงั้น blink ดักหน้าปากซอยมาจะวนกระแสครับปล่อยแห่ไปก่อนนะมาดูมุมของบอสเซอร์บอสเซอร์ครับจะสวนกระแสครับจะสวนกระแสครับว้าว ตีวืดไปครั้งหนึ่งครับเก็บ Nurse มาเพื่อมาใช้เกมนี้งั้นเหรอเอาไงครับบอสเซอร์บอสเซอร์ยังครับยังจุกอยู่ killer อุ้ย blink ยาวไปหน่อยครับยังจุกได้ที่เหลือนี่ซ่อมแน่นอนครับที่เหลือซ่อมแน่นอนครับผมซ่อมยาวๆครับซ่อมยาวๆครับมีบอสเซอร์มาจุกให้ตรงนี้เจอดักหน้าครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับบอสเซอร์ มี sur คนหนึ่งไม่ใส่ perk ครับ โห จริงๆผมอยากทำทัวร์แบบไม่ใส่ perk เหมือนกันนะแต่ ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่นะฮะ มันหนีไม่ได้ไม่มีจังหวะยื้อไม่มีจังหวะสองคือไม่มีจังหวะพลิกเกมแบบว่าง่ายๆ killer ก็เหมือนกันโดนแขวนแล้วครับแต่ซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโอ้ ได้ใช้ Nurse สักทีครับตรงนี้จิ้มมาครับโดนด้วยครับขอบคุณ sub ด้วยนะครับมีมาร์ตี้ gift sub ให้2ท่านขอบคุณมากๆครับขอบคุณน้องมาร์ตี้ด้วย ตีฟรีไปหนึ่งทีแล้วก็ถอยกลับมาครับสเนปครับ มีคุณมินกี้กับคุณกุ๊กไก่แล้วฮะขอบคุณมากนะที่ gift sub ให้นะสเนป พิสโก้ครับเนียนๆอยู่ครับ เล่นกับ Nurse นี่อย่าให้ได้เห็นเลยครับ โอ้โหจะตามต่อจะสวนกระแสไหมเอาไม่ได้สวนเขาเก็บ blink ไว้ครับเอาเฮ้ยว่าไงครับไม่ครับมาไล่ที่เฉยๆครับมาไล่ที่เฉยๆแล้วตอนนี้ครับกำลังจะมีคนมาช่วยแล้วครับมีคนมาช่วยแล้วครับผมแล้วช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับเอาละฮะ killer ดักหน้าปากซอยแล้วครับตรงนี้ตีปิสโก้ครับผมตีปิสโก้ไปก่อนครับแล้วไงไม่ได้ซ้ำคนเก่าไปครับตีไม่โดนครับผม ซ้ำคนเก่าครับมาไล่บอสเซอร์ก่อนครับซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนี้ไม่เห็นครับเห็นแล้วฮะกำมือตัดหน้ามาครับกำอีกรอบหนึ่งโดนจนได้ครับผมโดนจนได้แล้วตัดสินใจยังไงอุ้มเลยแล้วกันครับมีปักไหมครับไม่ได้มีนะตรงนี้ฮะ เอาแล้วครั้งที่สองครับโอ้โหซ่อมไวเกิน ซ่อมไวเกินครับ เอาละฮะอีกหนึ่งเครื่องได้แล้วครับสามเครื่องไปแล้วครับเซอร์ แล้วเจอด้วยครับสเนปครับเจอด้วยครับด้านหน้าอุ้ยเดี๋ยวติดโอเคครับต้องมาดูมุมสเนปก่อนนะฮะวิ่งฉีกออกมามุมนี้มีฉีกเป็นปีสโก้เหมือนจะไล่ซึกะครับเหมือนจะไล่ซึกะสะนะฮะซึกะก็มา แล้วไงเอาไม่ได้ไล่แล้วครับเอาไล่ใครครับเนี่ยเอามาเจอเม็กเอามาเจอคลอเดตเอาด้านหลังโดนช่วยเอาเฮ้ยงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วฮะตอนนี้ครับ ยังไงครับ ด้านหลังก็ช่วยกันไปแล้วด้วยครับคุณผู้ชมแวะเช็คเจอแล้วครับเจอแล้วนะฮะมีไม้ไม้หนึ่งกั้นเอาไว้ครับพยายามจะหลบมุมครับซ้ำคนเก่านี่แหละฮะแล้วสวนกระแสไม่ได้ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผมศพแรกของสเนปครับตอนหลังจะมันมากนะเพราะว่าเครื่องมันเหลือน้อยครับแล้วตัว Nurse จะ blink หาง่ายตอนนี้มีเครื่องในโรงงานเครื่องหนึ่งครับผมไม่แน่ใจโอเคครับโอ้ ห้ามครับ3เครื่องนี้ห้ามซ่อมครับ ในมุมของ killer นะฮะ ขอบคุณ sub ด้วยครับลาลาลิซ่าขอบคุณครับ เช็คมาครับไม่เจอครับขึ้น high ground มาครับเจอครับเจอครับเจอแล้วครับเจอเป็นคลอเดตครับคลอเดตฉีกออกมาพยายามจะใช้กำบังครับรู้แล้วครับว่าอยู่นี่แล้วไงครับจะสวนกระแสครับตีไปโดนหนึ่งทีครับไรเฟิลโดนก่อนครับผมไรเฟิลครับไรเฟิลไรเฟิลฉีกออกมาครับผมมองไม่เห็นนะครับกระโดดแล้วครับได้ยินเสียงกระโดดครับกระโดดแล้วแล้วไงครับโอ้โหฉีกไปอย่างไกลครับฉีกไปอย่างไกลครับตามไม่ทันแล้วครับ Nurse มีปราดเปรียวนั่นเองครับสำหรับไรเฟิลครับ แต่ตรงนี้ครับยัง blink ตามอยู่นะฮะ เสียไปก่อนหนึ่งท่านครับจากการซ้ำเรื่องนี้โอ้เห็นเฉยเห็นเฉยเอาไงครับปล่อยแห่ไปก่อนเสียง bug แล้วนะเสียง killer bug ไปแล้วนะฮะตรงนี้มีไม้ไม้หนึ่งครับมีไม้ไม้หนึ่งฮะแล้วไงจะสวนกระแสครับเอาตีไม่ถึงครับระยะครับ ตีไม่ถึงครับผู้ชม ยังเล่นกับตัวเจคอยู่ครับเจอ blink ดักหน้าปากซอยรอบนี้กาจะหลบหลังต้นไม้โดนหันหลังมาตีครับเจ็บไปก่อนครับซึกษะแล้วหู blink ผ่านก้อนหินครับ อยู่ตรงกลางไม่ได้ลุ้นนะ two tap ครับเก็บซึกษะได้ blink มาเช็คครับเจอแล้วเครื่องด้านในครับเจอแล้วเครื่องด้านในครับพยายามจะมาเก็บเครื่องนี้ให้ได้ครับไม่งั้นเหลือ3คนสุดท้ายแล้วจะเล่นลำบากเจอนกบินครับเจอนกบินครับผม blink ดักมาขึ้นเนินเอาไงเก็บไปก่อนครับเก็บแห่มาก่อนเจอรอยครับเจอรอยด้านหลังซึกษะครับมีเพื่อนช่วยครับลุกมาได้แล้วครับ ยังเห็นรอยอยู่ครับอยู่หลังนี้แน่นอนนะฮะแต่ว่าเอาไงดีครับเนี่ย ด้านหลังครับ ช่วยกันฮิวก่อนไหมครับไม่ฮิวหน่อยเหรอออกซ้ายแล้วนะ รอยออกซ้ายไหมเหรอเมื่อกี้ไม่มีเหรอ มี โอ้แต่ไปแล้วเฮ้ยคนละที่เอาไม่มีเหรอเลยปินงงเองเหรอเมื่อกี้ ไม่ได้เล่นด้วยแล้วครับมุมใกล้ๆครับมาอยู่กันอย่างไกลเลยครับมาอยู่ในมุมที่ ตรงนี้ไม่มีเครื่องครับ เจอ regroup heal ก่อนนะฮะ เดี๋ยว regroup heal ก่อนครับ ขอดูเป็นมุมมองของเซอร์แล้วกันนะ3ท่านนะครับ ตอนนี้ปิสโก้เจ็บอยู่ครับ ไรเฟิลครับมีเพื่อนช่วยฮิวเรียบร้อยครับพยายามจะฮิวให้กับซึกาสะ หาไม่เจอครับ Nurse ครับ นี่วิ่งฉีกมาแล้วครับปิสโก้ ยังหาอยู่ครับ Nurse ครับแต่มันหาไม่เจอจริงๆฮะ ไม่ได้มีเสียงตรงนี้เลยนะแล้ว regroup heal เป็นที่เรียบร้อยครับกลับมาเล่นเกมช้านิดนึงนะครับหลังจากเสียหนึ่งท่านไป หาอยู่ครับอุ๊ยติดแห่อีกแล้วโอเค ดูฮะเล่นขอบเลยครับ ยังไม่เจอเนี่ยก็ไม่เอาดีกว่าครับ นะคือเซอร์ผมไม่ได้มีเวลาจำกัดนะครับ คือจะยื้อจะยังไงก็แล้วแต่ครับผม แล้วแต่แผนเลยครับ เล่นยังไงก็ได้นะครับ นี่ก็เลยให้ทางปิสโก้ครับ ไล่ขอบมาครับ regroup ครับ โอ้แล้วเขา regroup ได้แล้วนะ ได้แล้วนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้นี่หาไม่เจอจริงๆครับพยายามจะไปพังเครื่องเก่านะครับเครื่องตรงกลางครับที่ใกล้ๆบ้านเล็กแล้วก็เนินนะฮะ ไปพังเครื่องตรงนั้นนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เห็นว่ามีคนซ่อมนะตอนนี้ก็น่าจะต้องไปซ่อมใหม่แล้วครับเพราะ killer พังไว้แล้วครับเช็คขอบมาครับไม่เห็นซะด้วยครับสเนป กลับมาตึงนะฮะในบ้านครับมีหนึ่งท่านครับสื่อกระสายก็เนียนๆอยู่ ยังไม่เจอเลยครับ Nurse blink อีกแล้วนะครับได้ยินเสียง blink ของ Nurse ครับตัดสินใจมาซ่อมในโรงงานครับ จริงๆถ้าเครื่องนี้เสร็จเนี่ย3เครื่องที่เหลืออยู่ มันจะ ไอ้นี่นะ มันจะอยู่ใกล้กันหมดแล้วนะครับ เอาไงดีครับ โอ้มาแล้วครับโอ้โห ชุดอย่างนี้เลยเหรออุ้ย มาแล้วครับแล้ว blink มาไล่ซึกษะครับโดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับกะว่าจะหลบซ้ายแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับเจอรัวไหมฮะ Nurse ครับ Nurse ครับไม่ครับไปไล่คนอื่นครับไล่ไรเฟิลครับผมอุตส่าห์ regroup heal มาครับเจ็บอีกแล้วครับเจ็บอีกแล้วครับผมเจ็บอีกแล้วครับคุณผู้ชม บิสโก้ครับต่อเลยครับโอ้โหมาไวเหลือเกินเนี่ย Nurse ตัวนี้ มาครับเครื่องนี้ เอาไงครับ เอาไงครับเจอไหมครับเนียนๆครับบิสโก้เนียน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 ไม่ได้แล้วครับเนียนไม่ได้แล้วครับเจ็บ3ครับเจ็บ3ครับผมแล้วน่าจะไล่ปิสโก้แน่นอนรอบนี้ครับ blink ดักน่าจะสวนกระแสว้าว72หลบตัว Nurse ได้ครับผม มี2คนที่ทำได้แล้วนะเนี่ยในทีมนี้ครับหลบสวยทีเดียวครับพยายามจะปิดตัวเองเอาไว้นะฮะปิดตัวเองเอาไว้ครับ Nurse เห็นแล้วครับผ่านหน้าต่าง blink ดักหน้าปากซอยมาครับดักหน้าปากซอยมาแล้วปล่อยครับปล่อยแห่แล้ว blink รอบนี้อุ้ยเอา bug เหรอ bug ครับ โดนไหม blink ใกล้ไม่โดนครับผมปิสโก้ยังยื้อครับอีก2คนเนี่ย regroup ครับเราดูครับมันเล่นฉีกแบบไกลๆเห็นไหมฮะ นี่คือเล่นถูกวิธีแล้วฮะฉีกไกลๆเลยครับคือถึงแม้ว่าจะโดนแขวนนี่ก็ไกลจากโซนเครื่องฮะ72รอบนี้ครับไม่ได้แล้วครับ อ๋อหอ แย่แล้วฮะ ไล่ต่อแล้วกันครับแขวนไปแล้วครับเจอด้วยนะฮะเจอด้วยครับ โอ้เห็นครับ จะสวนกระแสอีกแล้วครับแต่ว่าไม่ได้รอบนี้ blink สองครับสวยงามแต่ จังหวะมันใกล้มันไกลครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่สามารถที่จะไล่ได้ครับยังยื้ออยู่ครับสำหรับซึกษะมาเล่นบ้านเล็กครับจะสวนกระแสรอบนี้ครับตีไม่โดนกดตายยากไปแล้วครับเห็นแล้วนะว่ากดไปแล้วครับผมสเนปครับยังไม่จบครับกับซึกษะครับเล่นดีทั้งคู่ครับสวนกระแสอีกรอบหนึ่งครับ blink ไกลไปหน่อยครับรอบนี้ปล่อยแห่ไปก่อนปล่อยแห่ไปก่อนเก็บ2 blink มาครับรอบใหม่ครับดักตัดกลางโดนจนได้ครับซึกษะ ด้านหลังมา regroup heal อีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วยไปแล้วครับแขวน basement ไหมนะแขวน basement ก็คุมโซนนี้ได้ครับ คุม3เครื่องนี้ได้นะครับ เอาละฮะโอ้โหเบลอเบลอครับเบลอครับ เบลอครับผม ต้องรอให้สเนป พยายามจะไม่จับจอสเนปนะ มันจะเบลอแบบนี้เวลาติดแห่ เอาไงดีฮะ ไรเฟิล เนียนๆครับเนียนๆ Nurse ยังไม่ได้ blink นะโอ้โหถ้า killer เล่นมุมมองแบบนี้นี่เล่นไม่ได้จริงๆนะ มองไม่เห็นเลยครับ พังเครื่องไปแล้วใช่ไหมตรงกลางเซอร์เป็นไงครับ เซอร์มาแตะข้างๆบ้านเล็กนะ มาแตะข้างๆบ้านเล็กเอาเขาเจอครับรอซื้อครับรอซื้อแน่นอนแล้วครับอีกคนนึงแล้วครับอีกคนนึงโอ้รอซื้อครับรอซื้อชัดเจนครับซ่อมเครื่องโรงงานครับแต่มันเป็นเครื่องที่ไกลนะครับสเนปน่าจะยอมครับเครื่องนั้นครับ น่าจะยอมไปแล้วครับแล้วก็พอซ่อมเครื่องนั้นเสร็จมันจะเหลือ3เครื่องใกล้ๆครับแล้วก็มีโซนตรงนี้ด้วยผมว่ายอมแล้วฮะ ปล่อยให้เสร็จไปเลยแล้วกันครับผม เราค่อยว่ากันในช่วง late game นะครับ ว่ากันในช่วง late game ครับผม รออยู่ครับ blink มานี่ฮะเอาแล้วเจอครับนี่คือคนที่จะมาช่วยนะครับเนี่ยเอาแล้วช่วยไม่ได้ครับว่าไง blink ต่อเลยแล้วกันครับดักหน้าไม้ปล่อยแห่มาก่อนนะมุมนี้ครับ เอายังไงครับแล้วกลับครับมีคนจะไปช่วยครับกลับครับผมกลับครับกลับครับจะช่วยครับจะช่วยครับแต่จังหวะแห่แบบนี้น่าจะช่วยได้อยู่ครับน่าจะช่วยได้อยู่ไหมไม่ได้ครับ เฮ้ย แย่แล้วครับ หลุมตอนนี้โชว์แล้วครับ ซ่อมไป4เครื่องมี3คนครับ เฮ้ย ทำไงโอ้โห จริงๆเมื่อกี้ถ้าผมเป็นไรเฟิลผมคิดว่าน่าช่วยได้อยู่แล้วนะ คือถ้าคิดว่าช่วยไม่ได้ก็ไม่ลงอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหจังหวะแห่แล้ว blink แบบ รู้อยู่แล้วว่ามุมไหนนะแล้วกระชากคอเสื้อมาเลยครับผม ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับแต่เจอหลุมใช่ไหมฮะโอเคครับเอาแล้วครับมีโอกาสจะรอดหนึ่งแต่ killer มามุมนี้พอดีครับมามุมนี้พอดีเอ้าอุ้ย เจอเหรอ เอ้าก็ไม่มีนี่ตรงนี้เอ้าเฮ้ยเอ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครเจอก่อนใครเจอก่อนครับใครเจอก่อนนี่ฉีกคนละทางแล้วนะ killer ออกซ้ายกันเมื่อสักครู่นี้ครับ killer blink หาหลุมครับ blink หาหลุมครับมีโอกาสที่จะเก็บ4อยู่เหมือนกันครับสเนปครับ ปล่อยแห่มาก่อนนะฮะ ลุ้นปิสโกอยู่ครับมุมนี้ฮะมาดูมุมจากตัวเซอร์แล้วกันนะว่าจะแก้ยังไงครับมารอข้างประตูครับหาเอาแล้วครับ killer เจอก่อนคุณผู้ชมครับแล้วตัดสินใจครับจะไวเลยครับจะไวเลยครับได้ไหมครับจะเปิดไหมเปิดไหมเปิดครับเปิดครับเปิดครับอีกประตูอยู่ไหนครับเนี่ยเปิดครับเปิดครับลุ้นครับลุ้นครับแล้วปล่อยครับแล้วปล่อยครับแล้วอุ้ย โอ้จะฉีกไปประตูนึงงี้หรอ ผมไม่รู้อีกประตูนึงอยู่ไหนฮะ เอายังไงดีครับเนี่ย น่าจะรอ Nurse มาประตูนี้อีกครั้งแล้วค่อยเปิดนะผมเดานะ ปิสโก้ นี่คือหลบในมุมที่ killer น่าจะไม่ได้ยินเสียงครับ killer ก็โอ้เช็คไกลๆได้ครับ เช็คไกลๆได้ครับเมื่อกี้มาถูกแล้วนะมาถูกประตูนะแต่ว่าไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปเนี่ยเมื่อกี้เช็คเนี่ยประตูเนี่ยมีโอเคครับเจอตัวแล้วครับเจอตัวครับ blink เลยทันทีครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ได้แน่นอนครับแล้ว sprint ครับ sprint ครับผมไม่มีแล้วฮะ ไม่มีกุญแจด้วยครับ Nurse ขอทีเดียวครับ blink มาก่อนเพื่อความชัวร์เก็บ2ชาร์จครับเก็บ2ชาร์จแล้ว blink ดักหลังก้อนหินเรียบร้อยครับ โอ้แผนมาดีมากแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ให้หนึ่งคนล่อซื้อแล้วมีคนนึงกำลังจะไปช่วยแต่สเนปเนี่ยหันมาครับ หันมาดูแล้วเจอพอดีครับเจอคลอเดตวิ่งพอดีครับผมก็เลยไปดักนะไม่ให้ช่วยครับ เอาละฮะ เอาละ เก็บมาได้ เปลี่ยนคนเล่นเหรอ เฮ้ย เห็นกล่องอย่างนี้ใช้ perk กล่องด้วยแฮะ มาร์ตี้เปลี่ยนดวงเหรอครับ เล่นตัวเดียวกันครับเป็น Nurse ครับผมเทเควล่า เจอปะซ้ายมือเหรอ ไม่ใช่แฮะไม่ใช่นะครับ ไปแล้วฮะแล้วมาทำอะไรกันอยู่ <laughs> มาทำอะไรกันอยู่ครับสองคนนี้ จานเจกับอลิสครับ กล่องแรกก็ได้ของดีเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องรีบซ่อมแล้วครับแล้วเหมือนโซโฮครับจะมาเจอครับเอาโดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับโซโฮเมื่อกี้มีคนหนึ่งด้วยครับเหมือนมาร์ตี้จะมารับให้งั้นเหรอ ไม่ได้ไล่โซโฮต่อแล้วนะครับจะมาไล่มาร์ตี้แทนครับมาร์ตี้มีกุญแจซะด้วยครับ killer ตามมาแล้วครับ killer ตามมาแล้วแล้วหูจังหวะ blink สองมาโดนแบบแม่นๆครับสวยงามครับผมตัดสินใจกระโดดหน้าต่างครับกระโดดหน้าต่างครับเอาไงครับมุมนี้ killer ตามหลังอยู่ครับไม่ได้ครับโดนหลอกเข้าไปซ้ายครับจะออกขวาครับผม ไม่จบครับไม่จบยาวๆครับโอ้โหตรงนี้โล่งมากครับมีแค่ต้นไม้ครับโล่งมากมีแค่ต้นไม้อย่างเดียวครับวนสวนกระแสครับหลังต้นไม้ครับแต่ไม่รอดอยู่ดีครับ จนได้นะตรงนี้มันเล่นยากครับต้นไม้ วนรอบแรกนี่สวยแล้วนะฮะแต่รอบสองครับไม่สามารถหนีจาก killer ได้ครับ นี่คือซ่อมเลยนะฮะน่าจะเพราะว่าได้กุญแจด้วยครับแต่คนที่เก็บกุญแจเนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วครับคุณผู้ชม หิวให้ก่อนครับ ลิงก์อ้าวติดครับโอเคครับขึ้นมาได้นะฮะยังขึ้นมาได้ครับ กุญแจสีม่วงนะครับกำลังจะซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับจานเจมาสเตอร์เกมเมอร์ ด้านล่างยื้อได้ครับสบายๆตรงนี้ฮิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้อลิสฮิวครับซ่อมเสร็จอีกเครื่องหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะโซนเอาไว้หรือเปล่าครับผม แต่จะไปซ่อมใกล้ๆกับบ้านเล็กเนี่ยน่าจะลำบากครับกลายเป็น2เกมที่บ้านเล็กครับมี basement อยู่ blink กลับไปที่เดิมแล้วนะกลับไปที่เดิมแล้วนะครับจะรีบปั่นหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีกุญแจครับ โอ้มีคนมาเน้นใกล้ๆครับมีคนมาเน้นใกล้ๆแต่ว่าเอาไงครับ killer ไม่เห็นครับ killer ไม่เห็นนะฮะมุมนี้ครับ พยายามจะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผมโซโห ตัวนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเรื่องของ โมริด้วยครับ แต่ killer คุมไว้เลยครับที่เหลือก็ควรจะต้องซ่อมนะฮะ โดนไล่นิดนึงครับมุมนี้ผมว่าน่าจะยื้อเลยครับคือให้เขาเห็นว่าเราซ่อมอ่ะน่าจะดีที่สุดครับเพราะว่าทีมตัวเองเนี่ยรออ้าวนั่นแหละสวยแล้วครับสวยแล้วครับผมว่าน่าจะเหมือนเดิมไหมครับช็อตนี้ครับมาแล้วครับผมโดนตีแทนครับโดนตีแทนครับแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับมาตี้ครับมี borrow ครับผมมี borrow จากฝั่งของโซโฮครับแล้วปราดเปรียวครับตัดสินใจฉีกออกจากบ้านเล็กไปก่อนครับให้ไวๆเลยครับ น่าจะรู้แล้วนะโซโฮมี borrow ครับยังเห็นอยู่เลยครับนี่มุมเดิมเลยครับมาร์ตี้กำลังจะโดน blink ที่2แต่สวนกระแสแล้วอุ้ยไม่โดนเองอุ้ย ไม่โดนเองครับเมื่อกี้นี่มุมมีดนี่ควรจะโดนแล้วแหละแท้นะฮะ เอาละฮะบ้านใหญ่ซ่อมไม่ได้ครับซ่อมไม่ได้ครับ killer ยังตามอยู่นะฮะ killer ยังตามอยู่ครับวางไม้กะจะ stun ครับแต่ว่า killer เขา blink ได้ไกลกว่าครับผม ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ เป็นจังหวะดีครับที่จะต้องช่วยโซโฮครับผมวิ่งลงมาครับอลิสครับแล้วแตะโซโฮครับผมโซโฮ ยังไงครับไม่วิ่งเลยเหรอฮะเสียแล้วครับเสียมาตี้ไปแล้วครับ ขอบคุณนอสด้วยครับ sub มาขอบคุณมากครับ เดี๋ยวปิดเดี๋ยว sub เดี๋ยวอ่านย้อนหลังให้นะ ผังเครื่องในบ้านก่อนครับผม ตรงนี้ตัดสินใจครับ ฮิวให้กับโซโฮเลยแล้วกันครับ เหลือ2เครื่องครับกับ3เซอร์ Nurse นิ่งทั้งคู่เลยครับเกมนี้ ลิงดักมาแล้วเจอครับ ตัดผ่านมาเจอพอดีครับผมเอาแล้วแย่แล้วครับวิ่งฉีกมาเล่นแมสด้านซ้ายก่อนแล้วกันครับ เราไงต่อเขารู้ครับว่าไปนี่ฮะเอาแล้วแย่แล้วครับโดนดักหน้าปากซอยแต่ยิงวิ่งสวนมาสวยครับ วิ่งสวนมาครับผม เหมือนจะปล่อยไหมครับกับโซโฮครับเอาไงดีครับ น่าจะเก็บให้ได้ก่อนครับกับตันโอ้เราโล่งขนาดนี้ เอาโอ้ต้นไม้เดียวไม่ได้ครับ แต่ยื้อมาได้ไกลมากสุดท้ายครับฉีกออกจากบ้านใหญ่เราบ้านใหญ่ก็ซ่อมเสร็จครับเครื่อง เหลือเครื่องเดียวนะกุญแจอยู่ที่ใครครับเนี่ยกุญแจมาอยู่ที่จานเจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปเก็บมาแล้วนะครับ นี่จะลากลง basement เลยครับทำให้ เซอร์มาช่วยยากครับแล้วก็มีโอกาสที่จะกระชากหลังได้นะฮะ Nurse สามารถที่จะ blink ลงไปได้เลยว้าวติด โอ้สองรอบเลยครับ โอ้อันนี้น่าจะระยะไม่ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้เล่น Nurse ช่วงนี้ blink ได้นะฮะแต่เมื่อกี้น่าจะยาวไปครับก็เลยไปไม่ได้ครับมาใหม่ครับ เช็คเครื่องนี้ไม่มีใครครับคุณผู้ชมครับให้โซโฮครับมายื้อได้ครับแต่ว่า จะไงดีครับ จะเล่นแผนโชว์หนึ่งก็ได้ครับแล้วอีกคนหนึ่งเนียนๆรอช่วยน่าจะดีที่สุดครับ หรือจะโอ้ พยายามจะเนียนครับจานเจ พยายามจะเนียนครับตอนนี้ วิ่งฉีกออกมาก่อนครับจานเจครับถือกุญแจตามมานะครับ แล้วสุดท้ายเอาไงครับ สุดท้ายวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เห็นรอยอยู่ครับเห็นรอยอยู่ครับโอ้โหเครื่องมันซ่อมไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ครับ ซ่อมไม่ได้จริงๆครับแต่ว่า ครับแต่ว่าอลิสครับโอ้โหมาช่วยช้าไปมาช่วยช้าไปแล้วช่วยได้แล้วครับช่วยได้แล้วครับผม killer เจอไหมเจอหลุมครับเจอหลุมครับผมเจอหลุมครับเอาแล้วครับเปิดประตูครับเปิดหลุมเปิดหลุมครับกำลังจะรอดหมดไปตอนนี้ยังไงตีไปแล้วรอดกัน3คนครับ โอ้หลุมอยู่ตรงนี้ฮะ ว่าลืมไปแล้วว่ามีกุญแจแล้วครับ โอ้โห เอาละฮะ โอ้เกมนี้นี่ต้องบอกว่าช่วยกันได้ดีแล้วนะ แล้วอย่างที่บอกครับเปลี่ยนดวงเปลี่ยนมืองั้นเหรอ ปกติแล้วจานเจจะเล่นนะครับสำหรับเปิดกล่องนะรอบนี้เป็นมาร์ตี้เล่นแล้วเปิดกล่องแรกก็เจอกุญแจเลยครับพอเจออย่างนี้ก็รีบซ่อมเลยทันทีนะแต่ก็ไม่ได้รีบซ่อมจ๋านะครับให้โซโฮเนี่ยมาช่วยด้วยครับพอมาช่วยเราได้ครับได้เป็นBorrowed Time ขึ้นมานะครับ ก็เลยยื้อ killer ได้แล้วโอ้โห killer ก็ blink ได้แม่นมากแล้วนะเทเคล่านะครับ blink แม่งแม่นมากจริงๆครับ